ส่องความคิดเห็นชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่ายถล่มไอจีอั้ม พัชราภา ชาวเน็ตถล่มไอจีแบ่งเป็นสองฝ่าย ต่างฝ่ายต่างออกมาเคลียร์ให้เข้าใจตรงกันกับประเด็นจับมือและแมท ภีรนีย์ถูกโยงเป็นมือที่สามของไฮโซโพกอั้ม พัชราภา หลังจากที่ทุกคนได้อ่านบทสัมภาษณ์หรืออ่านคำชี้แจงของพวกเขาแล้วจริงๆไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่มือที่สามเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันนานแล้ว งานนี้ทำให้มีชาวเน็ตแตกออกเป็นสองฝ่าย ซึ่งสาวอั้มเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรม แอท อั้ม อันเดอร์สกอร์ พัชราภา พบว่ามีชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์สนั่นถกเถียงกันจนไอจีสาวอั้มลุกเป็นไฟ ชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว เช่น เอิ่ม พวกเม้นบอกให้พี่อั้มออกมาขอโทษ ออกมาช่วยแมทแสดงความมีน้ำใจหน่อยคือ มึงเป็นไรกัน วสดบสูหา ทำไมเขาต้องออกมาทำอะไรแบบนั้นด้วย ญาติก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทก็ไม่เชิง แถมอั้มไม่ได้พาดพิงใครแต่แรกมีแต่พวกนักข่าว กับชาวเน็ตอะเอาไปเล่นไปประโคมข่าวเอง พวกมึงควรไปถามความรับผิดชอบจากพวกนั้นไหม พวกปสด เสริมอีกนิดคนปล่อยข่าวล่อเป้าให้ชาวเน็ตไปด่าคนนั้นโยงคนนี้คืออี พวกมึงไม่ไปลากมันมาให้ออกมาขอโทษอะ สภาพจริงค่ะ ตัวต้นเรื่องที่ไปงานด้วยกันก็ออกมาบอกออกมาแก้ข่าวหมดแล้ว อ้ำเขาก็อยากรู้ความจริงเหมือนเราๆเนี่ยแหละ เขาก็ได้ฟังทุกอย่างพร้อมชาวเน็ต แล้วทำไมเขาต้องออกมาบอกด้วยงานเลี้ยงเขาก็ไม่ได้ไปติ่งแมทนี่มีตรรกะแปลกๆ ปรบมือค่ะนักข่าวเอามาเล่นข่าวกันสนุก ควรไปลากคนปล่อยอักษรย่อนะ เพราะดันตรงเป้าพอดีเป๊ะ แม่คือไม่ได้ออกมาทำอะไรเลย มีแต่คนเดือดร้อน ร้อนตัวเยอะเลย อย่าเอาแต่ปกป้องพี่อ้ำค่ะ มองให้กว้างกว่านี้ว่าเขาใจอะไรจับมือเท่ากับเพื่อน ไม่ได้เอ่ยถึงใครเลยจริงๆ มองจากดาวอังคารก็รู้ พวกประสาทแดกบ้าหรือเปล่า อ่างงมาก แล้วบอกพี่อ้ำมาขอโทษ ขอโทษทำหาอะไรคะ พี่อ้ำยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ งงมาก